องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวันพระราชทานศพ นายธานินทร์ กรัยวิเชียร อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ณ ศาลาบรรณรัศภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวัน พระราชทานศพ นายธานินทร์ กรัยวิเชียร ซึ่งถึงแก่สัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี นายธานินทร์ กรัยวิเชียรเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บิดาและมารดาชื่อนายแห และนางผอบไกรวิเชียร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมาย จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร เริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรม โดยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา และยังเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภา และสถาบันการศึกษาต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ ของประเทศไทย นายธานินทร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีมาจนสิ้นรัชกาล ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียร มีลูกห้าคน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด